พ่อค้าลิงมันกัดคนไหมเนี่ย กัด
กัดนะ
โหเขาเราเข้าไปดูเข้าไปดูใกล้ๆได้ไหม
ได้แต่ต้องระวังนะ
ฮะ
ได้แต่ต้องระวัง
ต้องระวัง
มันเชี่ยวนี่กัดแล้ว
เออ อันนี้อันนี้วัดอะไรเนี่ย
วัดเขาปฐวี
วัดเขาปฐวีเนาะ
ครับผม
ครับมาเบิ่งลิง ลิงหลายหลาย ไปหาลักผลไม้เขาเอายางกระติกคุ้มยิงเมื่อกี้นี่ พูนะครับแต่ว่ากล้าเข้าไปใกล้วัดเขาปฐวี อำเภอ อย่างเนาะอยู่จังหวัดไอ อุทัยธานีครับอำเภอทับทันครับ พูนเต็มอยู่ มีทัวร์หมู่บ้านเอารถครับลิง ตั้งแต่ขับรถเข้าหมู่บ้านมีทัวร์หมู่บ้านเลยนี่นี่พากันจอดจะมาหาลัก ผลไม้พ่อค้าแม่ค้าขายผลไม้อยู่ โอ้นะครับบ่กล้าเข้าไปใกล้ นี่นี่จอดรถกระโดดขึ้นไปทั้งรถครับ กระโดดขึ้นไปทั้ง นั่งทั้งรถขมอเลยรถเทรลเลอร์ มีทั่วหมู่บ้านเลยครับเห็นเขามาแต่ในหมู่บ้านบุญ ลิงลิง หลายครับ ย่านเขากัด ไปละพากันกระโดดลงทั้งนี้ไปทั้งใดล่ะ เมื่อกี้นี่พ่อข้าเอากุยะยางกระติกคุ้มยิง พากันแล่นหนีลืมๆเลย ครับวัดเขาปฐวี ภูเขาสูง ลิงกระไร ตีนบันไดภูเขาก็มีรูปลิง รูปปั้นลิงขึ้นไปเทิงๆกับบันไดไหลสั้นครับกับมีพระ พระก็จะเป็นปางหาบญาติครับปางประจำวันจันทร์ กับเทิงๆสูงๆ หน้าผาก็สูงภูเขาก็สูง ครับ ต้องเลี้ยวเบิ่งไกลๆเบิ่งไกลๆยังค่อยจะเห็นยอดเขา โอ้นะครับยอดเขา สูง อ่ะตัวนี้จอบได้อีหยังพวกนี้ ในแก้วน้ำ เขาทิม ก็จะมีกลิ่นหอมเหรอครับเอามาเลียกิน ลิงครับ นี่ครับลูกลิงอยู่ ตีนบันไดขึ้นไป ครับบันไดก็หลายสั้นอยู่ครับนะ เพิ่นได้อีหยังน้อมาเลียกินดีครับ วัดเขาปฐวี ตำบลทับทัน เอ้ยไม่ใช่อำเภอทับทัน จังหวัดอุทัยธานี นะ มาหาหลักลอยแล้วกินครับ ปากกาย่างเข้าไปใกล้ครับ หลาย หน้าผาก็สูงสวยต้นไม้ก็ใหญ่ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นต้นจำชาเนาะจำชาใหญ่เนาะ ครับบริเวณ กะลานวัดก็มีต้นต้นไม้ใหญ่ครับ หลาย ลิงก็อาศัยได้ขึ้นไป เกาะขึ้นไปเล่นทั้งต้นไม้ยามหลับยามนอนเนาะครับ คุณน่ะนั่งโตมงเตเมงเต็มครับ ถามเพิ่นว่ากัดบ่กัดว่าซั่นแต่ว่าให้ระวังระวังเอาว่าซั่นพุ่นๆเพิ่นแล่นหยอกกัน ถึงตัวน้อยตัวใหญ่ นะตัวนี้ลอยมาทางหลังละ ญาติมันกัด เอาแล่นหนี ครับค่อยๆย่องไปเบิ่งเอา เก็บเดินอยู่ เข้าไปใกล้ๆกัดบ่นอ บ่กล้าเข้าไปใกล้ครับเพิ่นเอาหนังกระติกยิงเมื่อกี้นี่ เบิ่งรถแล่นออกมาเพิ่นสิย้านบ่ คือบ่ลุกหนีบ่น่ะ ฮะ คือบ่ลุกหนี รถแล่นออกมาจากวัดเพิ่นก็บ่อยากลุกหนีเด้ มีรอยหลังบ่นอ บ่มี ต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอ่าตัวนี้มาหยังนี่ ฮะ อย่าเด้ออย่าเด้อ ข้อยก็ย้านเจ้าคือกันเด้อ ถอยถอย ท้องคือใหญ่แท้ มันตัวผู้หรือตัวแม่นี่ เพิ่นสิไปไสนี่ ตัวน้อยก็ย่างตามมาแล้วครับ เริ่มขยับเข้ามาอีกแล้วหลังจากเพิ่นใส่หนังกระติกยิง นั่น เริ่มขยับมาเรื่อยๆหยอกกันไปนะ กระโดดขึ้นขี่กันหยอกกัน หยอกกันเฮ็ดหยังกันเนาะบัดน่ะ ครับตัวนั้นก็นั่งตรงมงอีกสองตัวนี้พักกัน หยอกกัน ตบหัวกัน เบิ่งคนขี่มอไซค์เข้าไปด้วย ครับมันก็บ่เป็นหยัง พามอไซค์ขี่มอไซค์พาฝูงลิงเข้าไปครับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้แหละครับขอบคุณครับที่ติดตามชมก็สวัสดีครับ